สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์บอลกันแบบจัดเต็มนะสามคู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวัน
ฝากและแอดใหม่ของเราด้วยแอดตูนสามสามนั่นเองนะฝากไปด้วยนะแอดตูนสามสามนะจ๊ะ
วันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับไปเริ่มมาที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันตีหนึ่งครึ่ง อาร์ บี ไลป์ซิกดวลกับสตุ๊ตการ์ทนะไลป์ซิกเนี่ยนัดแรกแพ้เลเวอร์คูเซ่นมา สองสาม ส่วนสตุ๊ตการ์ทถล่มโบคุมมา ห้าศูนย์ ฟอร์มต่างกันเลย head to head คู่นี้ไม่น่าเชื่อ สิบ นัดสตุ๊ตการ์ทไม่เคยชนะไลป์ซิกเลยเสมอได้สองและแพ้ไปถึงแปดนัดนะตัวเล่นนะครับไลป์ซิกวันนี้วิลลี่ออเบิร์นดานิโอโมติโมแวร์เนอร์ ส่วนสตุ๊ตการ์ทนะครับแดนซากาดูฮิโรกิอิโตะนะแล้วก็เซกูกิราซี่นั่นเองคู่นี้ไลป์ซิกบังคับชนะในบ้านสองประตูห่างแมนถึงจะเฮได้หนึ่งประตูไม่พอหูอื้อข้างหนึ่งซึ่งที่เราดูแล้วโอกาสที่ไลป์ซิกจะชนะมันก็มีเพราะสถิติมันบอกแบบนั้นแต่ดูแล้วสตุ๊ตการ์ทไม่น่าแพ้ขาดเผลอๆมีเซอร์ไพรส์มองทีมเยือนครับม้าขาวสตุ๊ตการ์ท ไปต่อกันที่คู่เวลาตีสองตรงนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีดวลกับลูตันทาวน์นะเชลซีสองนัดเปิดฤดูกาลมาเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งลูตันเนี่ยเล่นไปแค่นัดเดียวแพ้ไบรตันมา หนึ่งสี่ คู่นี้เคยเจอกันใน เอฟ เอ คัพสองปีหลังสุดเนี่ยนะทั้งสองนัดลูตันแพ้เชลซีทั้งสองเกมเลยตัวเล่นครับเชลซีวันนี้นะเตโก้ซิลวาเอนโซเฟร์นันเดสแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงส่วนลูตันทาวน์นะครับทอมล็อกเยอร์ไทชองและกองหน้าเป็นมาเวลัสนากัมบ้าคู่นี้เชลซีบังคับชนะห่างสองประตูในสแตมฟอร์ดบริดจ์เพื่อเสมอตัวต้องยิงห่างสามลูกขึ้นไปแฟนๆถึงจะเฮได้ซึ่งจะนำดูแล้วเยอะเกินไปเชลซียังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ดูแล้วโอกาสที่จะชนะอยู่ฝั่งเชลซีแหละแต่จะยิงทะลุสามลูกมันยากไปหน่อยเพราะนั้นวันนี้มองทีมเยือนนะครับลูตันทาวน์ ปิดท้ายกันที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนนาตีสองครึ่งเซลตาบีโก้ดวลกับเรอัลมาดริดเซลตาสองนัดเปิดฤดูกาลเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมาดริดสองนัดชนะรวดแถมคู่นี้เจอกันเนี่ยมาดริดชนะเซลตาบีโก้ติดต่อกันมาหกเกมแล้วนะตัวเล่นนะครับเซลตาบีโก้วันนี้โจเซฟไอดูฟรานเบลทรานและกองหน้าอย่างยาโกอัสปาร์ส่วนเรอัลมาดริดนะครับดาวิดอาราบาจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เวนิซุสจูเนียร์คู่นี้มาดริดบุกไปบังคับชนะหนึ่งประตูแฟนๆเฮหนึ่งแขนสองประตูเมื่อไหร่เฮเต็มๆซึ่งจะนำดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าเจ้าถิ่นเซลตาบิโก้ชัดเจนวันนี้น่าจะบุกเบียดเบียดได้หนึ่งประตูไว้ก่อนลุ้นสกอร์ขาดมองไปที่ทีมเยือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริด สรุปสามทีมจะทำความเป้าค่ำคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับสตุ๊ตการ์ทลูตันทาวน์และเรอัลมาดริดฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางเรา toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ